ครับกราบสวัสดีกันด้วยนะอยู่ผม NamoOk Game ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัว Nintendo Switch นั่นเองนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวกระเป๋านะครับผมที่ผมใช้ใส่ตัว Nintendo Switch เนาะก็หนักพอสมควรนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันเองก็นี่คือตัว Accessory ทั้งหมดนะครับผมที่กระเป๋านี้เอาไปได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้มารีวิวกระเป๋าเนาะเรามารีวิว Nintendo Switch นั่นเอง ก็โอเค Accessory ที่ Nintendo Switch ให้มาก็จะเป็นตัว Dock Station นะครับผมของ Nintendo Switch นั่นเอง นะครับผมเป็นตัว Dock เนาะ ตัว Dock ของ Nintendo Switch นั่นเองนะครับผมข้างในก็จะเป็นพอร์ต USB ที่มันมีพอร์ตดำแล้วกันนะเรียกแบบนี้กันจะได้ ดูแบบว่าไม่ผิดหน่อย เป็นพอร์ตดำนะครับผม2พอร์ตเนาะแล้วก็ถ้าเปิดเข้ามาในนี้ก็จะเป็นตัวช่อง HDMI เนาะแล้วก็ มีตัวสกรีน Nintendo นะครับผมเอาไว้อยู่ นี่ ดูตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูระบายอากาศนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีรูอีก อันนึงอะแดปเตอร์นะครับผม USB พอร์ตหนึ่งนะครับผม เป็นพอร์ต 2.0 ไม่ก็ 3.0 นะครับผมอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ละ อันนี้ก็ HDMI out นะครับผมเนาะเอาไปต่อเสียบทีวีต่อตัวCapture Card นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ต่อได้นะเผื่อใครแบบสนใจอยากเล่นแบบว่า ต่อทีวีเนาะ เราซื้อมาก็คงได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะเพราะว่าทีวีก็ ไม่มี2 เป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จก่อนแล้วกันนะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จของ
นั่นเอง
Nintendo Switch นั่นเองเนาะ ไม่มีอะไรเลยเหรอโล่ง อ้าวอ๋อนี่ มันอยู่ข้างหลังนะผมก็จะเป็นตัวของผมเป็นตัวเครื่องของ Asia Soft เอ้ยไม่ใช่Maxsoft Maxsoft ของสิงคโปร์นั่นเองนะครับผมรับประกันเนาะ อะแดปเตอร์ Samsung นะครับผม น่าจะเท่ากันนะครับผมน่าจะเท่ากัน เทียบ นี่นะผมน่าจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลยล่ะ เป็น USB เป็นตัว ผมลืมชื่อแล้วแต่ว่าอันนี้เอาไว้ใส่จอยนะครับผมเนาะ เอาเป็นที่ใส่จอสองข้างเมื่อให้มันรวมกันนะครับผม แต่จริงผมเสียดายอะที่มันใส่เคสเข้าไปไม่ได้นะผมเดี๋ยว เราต้องตัวเครื่องมาทีหลังแล้วเนาะมันใส่เคสไปด้วยกันไม่ได้นะผมอันนี้คือเป็นข้อเสียหลักๆเลยของ Nintendo Switch เนาะ ข้อเสียของตอนนี้แหละ แต่ว่ามันมีกิฟต์แบบพิเศษออกมาอยู่แต่ว่าผม อยากให้มีคนทำไอเนี่ยออกมาขายแยกเลยแบบ เป็นแค่แท่นนั่นเนี่ยไม่มีไอ้ข้างหลังนี้นะผมเพราะมันเกะกะ จริงมันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยตอนผมเล่นเพราะว่าผมจับก็ผมก็จับแบบถนัดปกติอยู่แล้วอะนะครับผม แล้วก็ตัวกิฟต์ใส่มือนะผม ก็ถือว่าใช้ดี มากๆเลยนะผมเนาะเพราะว่าเอาไว้เล่นเกม2คนก็ได้เอาไว้เล่นเกมแบบชกมวย อะไรพวกนี้นะผม ก็ทั้งสองด้านก็ใส่ด้วยกันได้นะผม เนี่ยถ้าพลิกมาตัวนี้ก็จะเป็นด้านบวกด้านลบนะครับผมเนี่ยด้านนี้ก็มีนะครับผมบวกลบ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้ นะครับผม โอเคมา เรามาอยู่ที่ตัวพระเอกกันแล้วนะผมส่วน HDMI เนาะก็เขาก็ให้มานะผมลืมเลย ชื่อ ก็สาย HDMI เขาก็ให้มาผมยาวพอสมควรเลย นะครับผม ยาวมากๆนะผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะผม ก็ประมาณนี้นะผมเนาะ มา เรามาอยู่ที่ตัวพระเอกกันแล้วนะผม Nintendo Switch นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ผมรักที่สุดณเวลานี้ละ ตั้งแต่ซื้อเครื่องเกมมาไม่มีเครื่องเกมไหนที่คุ้มกว่าเครื่องเกมนี้ละตั้งแต่ผมซื้อมาเนาะนอกจาก PS5 PS5 น่าจะคุ้มอยู่ แต่ว่าผมไม่มีทีวีเนาะ ก็โอเคมา ตัวเครื่องนะผมก็จะเป็นตัวรุ่นกล่องแดงเนาะที่ผมซื้อมาเนาะถ้าใครได้ดูในไลฟ์ที่ผม unbox ไปแบบรีบๆนะผม เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูจอยฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผม ก็รายละเอียดของจอยฝั่งซ้ายก็จะมีปุ่มลบแล้วก็ปุ่ม L R L นะครับผม Analog L เนาะแล้วก็ปุ่ม R ลูกศรเนาะ ที่แบบว่าเอาไว้เล่นแบบว่า
เอามา
ก็ตัว เครื่องก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะผมหน้าจอก็ 6.2 นิ้วใช่ไหม 6.2 หรือ 6.1 นี่แหละนะครับผม เป็นหน้าจอแบบว่า LED เนาะเป็นหลอด ตัวด้านหน้าเครื่องนะผมก็จะมีรูอะไรสักอย่างนี้ผมไม่รู้จริงนะผมแล้วก็รู น่าจะเป็นรูเซ็นเซอร์นะผมตัวนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงกล้องไม่โฟกัสด้วยอ่ะนี่ ด้านข้างนะผมก็จะเป็นรูน็อตเนาะ ถ้าเทียบกับตัว OLED แล้วตัว OLED น้อยกว่านะผมตัวรูน็อตพวกเนี้ย มันน้อยจริงนะผม แล้วก็ด้านข้างก็เป็นรูชาร์จจอด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชาร์จกันตรงไหนนะ ข้างบนก็จะมีรูปุ่ม power กล้องโฟกัสหน่อยสิ <coughs> กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นรู power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็รูพัดลม นะครับผมแล้วก็รูเสียบหูฟัง 2.5 ไอ้ 3.5 นะครับผม แล้วก็ รูใส่ตลับเกมนะผมก็ผมใส่ตลับ FIFA ไว้อยู่แล้วนะครับผม เนาะ ก็นี่ FIFA 2022 นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยได้เล่น เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าใส่เอาไว้แบบว่า เผื่อเพื่อนเล่นนะครับผม ก็เรียบร้อย ด้านข้างก็จะเป็นรูน็อตเหมือนกันนะผมด้านข้างนี้เนาะมันไม่มีอะไรต่างกันเยอะ มันไม่ต่างกับข้างซ้ายนะผมรูน็อตมันเยอะแต่ว่าตัว OLED ต่างนะผมถ้าใครที่แบบว่าดูรีวิว ก็ OLED เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นขาตั้งที่แบบว่ากระจอก <laughs> อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะผมว่ากระจอกมาก มันหักง่ายมากมันล้มง่ายมากง่ายกว่าของ OLED นะผม ถ้ามีใครที่โมฝาหลังได้นี่ผมขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยสักอันนะครับผมใครที่โมฝาหลังได้ ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยอันนี้แกะออกมาได้นะผมเนี่ย แกะออกมาได้นะผมแต่แล้วก็ใส่ง่ายด้วย เดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อยนะผมไม่ได้ทำมันหลุดนะเนี่ยมันแกะง่ายจริงเนี่ยแล้วมันก็ใส่ได้นะผมใส่ง่าย เนี่ย ผมใส่กลับไปแล้วนะเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็มี ช่องใส่ SD card นะครับผมใส่เป็นตัว micro SD card เนาะเป็น128นะครับผม น่าจริงๆก็น่าจะ120เนาะ ต่อมาก็จะเป็น รูลำโพงเนาะลำโพงของตัวเครื่องนะผมเป็นแบบว่า อันนี้มันเป็นผมไม่รู้ว่าเป็น2ดอกหรือว่าแบบไหนนะผมแต่ว่ามันมีให้เลือกในตั้งค่านะมันมี setting เดี๋ยวผมค่อยพาไปดู
หน้าตาของ
ข้างในเนาะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะผมเนาะ ก็ไม่ใช่เปิดเครื่องครั้งแรกเนาะถ้าเปิดเครื่องครั้งแรกจะขึ้นเมนูให้ตั้งค่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแต่อันนี้ผมตั้งค่าเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าเกมที่ผมโหลดมาก็เป็นพวกเกมฟรีนะผมเกมที่เสียตังค์จริงๆก็จะมี FIFA นะผมแล้วก็ ตัวนี้ Ring Fit Adventure นะครับผม ก็ที่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าไม่ค่อยได้ต่อทีวีนะผมมี YouTube ให้โหลดมีนู่นนี่นั่นเนาะ เอาเข็มมา ผมจะมารีวิวในส่วนของตัวsetting ก่อนเลยแล้วกันเนาะมันน่าจะเป็นอะไรที่อธิบายง่ายสุดละ setting ก็จะมีตัวsupport and help แล้วก็and อะไรสักอย่างนะผม ก็ไว้แจ้งรายงานเนาะ error history ก็มีนะผม ก็ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ Airplane Mode นะผมเปิดไว้อยู่ตลอดเวลาเนาะถามว่าปิดได้ไหมก็ปิดได้นะผมแต่ขอเปิดแล้วกันเนาะ ก็จะมีโหมดให้เลือกด้วยนะเปิดบลูทูธเปิดนู่นเปิดนี่นะครับผมก็จะเลือกเปิดบลูทูธแล้วก็เปิดอันนี้เอาไว้นะส่วน Wi-Fi ไม่จำเป็น นะผม Screen brightness ก็ปรับเป็น auto ได้นะผมบางอันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรเนาะ Screen lock ก็เปิดได้นะผมเปิดปิดได้เนาะผมไม่รู้ว่าส่งผลอะไรเนาะ แล้วก็มาที่ อันนี้เป็นโหมดของผู้ปกครองเนาะแล้วก็ Internet Setting นะครับผม Internet Setting ก็จะเข้าไปแล้วก็จะมีตัว Wi-Fi เนาะ แต่เนื่องจากผมไม่ได้เปิดไว้นะครับผม แล้วก็มี Data Manager เนาะ Data Management นะครับผม ก็จะมีตัวของ System เนาะที่ให้มา 32 กิกก็ตอนนี้เหลือ 9 กิก แล้วก็ SD card นะครับผมเหลือ 29.6 กิกเนาะ ก็สามารถ move ไปได้เนาะ แต่ว่าผมขอไม่ move แล้วกันเนาะ ขอไม่ move เนาะ แล้วก็ user นะครับผม user อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบโปรไฟล์นั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากนะผม เพราะว่าเอาไว้แบ่งแยกได้เนาะ ต่อมาเป็นตัว Mii ของตัวนินนะครับผม แล้วก็ Animo เนาะ แล้วก็ตีนะผม ผมจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้ สีนี้ก็ได้นะผม แต่ว่าผมชอบสีดำ แต่ว่าในรีวิวนี้เราจะขอใช้สีขาวไว้ก่อนเนาะ จะได้มองง่ายหน่อย Notification ครับผม ดาวน์โหลดเนาะ ก็ไว้แจ้งเตือนนู่นนี่นั่นเนาะ โอเคนะครับผม ต่อมาจะเป็น Sleep Mode นั่นเองเนาะ ก็จะมี Auto Sleep Mode Playing on Console Screen นะครับผม ก็เอาไว้เปิดได้เนาะ ก็เปิดได้ตั้งแต่นั่นแหละ Auto Sleep Connect to TV นะครับผม ก็เปิดได้เหมือนกัน Manage Internet Control in Sleep Mode นะครับผม ก็เปิดปิดได้นะครับผม Controller and Sensor นะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับ Change Gift Order ก็คือเอาไว้เปลี่ยนนะครับผม Change Button นู่นนี่นั่นนะครับผม อ๋อ อันนี้เอาไว้ตั้งปุ่ม เอาไว้ตั้งปุ่มใหม่นะครับผม ก็มีทั้งสองปุ่มเลย มีทั้งสองจอยสิ Controller นะครับผม ก็เปิดได้เนาะ Pro Controller Y อันนี้ก็เอาไว้เปิดแบบว่าสำหรับพวก ใช้เป็น Pro Controller นะครับผม Update Controller ก็ไว้อัปเดตตัว Controller เนาะ แต่ว่าอันนี้ผมอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้ว เนาะ อันนี้ก็ไว้เช็คตัวจอยสติ๊กด้านซ้ายด้านขวานะครับผม ก็ตอนนี้จอยคอนผมยังไม่ดีฟนะครับผม ยังขยับได้ปกติ นี่นะผมก็ขยับได้ปกติเนาะ ได้ทั้งจอยด้านซ้ายด้านขวานะผมแค่ขยับจอยเนาะ เนี่ย ก็เรียบร้อย โอเคมา อันนี้ก็ไว้เช็คตัว ตอนถอดจอยออกนะผมเนาะ เอาไว้เช็คนู่นเช็คนี่เนาะ อ๋อ แล้วก็มี touch screen นะผมมีโหมด standard กับ stylus นะผมก็คือปากกาโหมด ส่วนโหมด standard ก็คือ touch screen แบบปกติเนาะ แล้วก็ test input driver นะผมก็ test ได้ ปุ่ม L ปุ่ม R Z L Z R ปุ่มนี้ ปุ่ม L เจอภาพก็กดไม่ได้นะผม ด้านซ้ายด้านขวา L R Z L Z R นะผม test ได้ทุกปุ่มเลยเนาะ เดี๋ยวเว้นปุ่ม ปุ่มสองปุ่มนี้นะผมปุ่ม Home กับ ปุ่มนี้เนาะ touch screen ก็ test ได้นะผม touch screen เนาะ นี่ก็ test ได้นะผมก็ touch ได้ทั้งหมด10นิ้วนะผม ก็ touch ได้ทั้งหมด10นิ้วเนาะ เอ้ย touch ได้ทั้งหมด5นิ้วสิไม่ใช่10นิ้วนะผมเนี่ย5นิ้ว4นิ้วเหรอ เนี่ยได้ทั้งหมด5นิ้วนะผมเนี่ย นี่1 2 3 4 5ถ้าทัช6นิ้วอะ ก็ได้ทั้งหมด5นิ้วเนาะโอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็น Bluetooth Audio นะผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาได้ไม่นานนะผมก็ไว้ต่อพวกหูฟัง Bluetooth นู่นนี่นั่นนะผม TV Setting ก็สามารถเซตได้นะผมเป็น Automatic 480p 720p แล้วก็ Full HD นั่นเองนะ RGB Range เนาะ Full แล้วก็ Limit อันนี้ก็ผมปรับเป็น Automatic นะผม อันนี้ก็ไว้กำหนดไซส์ทีวีเนาะแบบว่าสกรีนมันเกินนู่นนี่นั่นนะครับ Screen bus อันนี้ผมไม่รู้นะผมแต่ว่า ผมเปิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับผมเนาะ Mute TV Power State อันนี้ผมไม่รู้นะ TV Sound ก็ผมปรับเป็น Automatic นะผมก็ปรับได้นะ แต่ผมปรับเป็น Auto System นะผมก็จะมี System Update System Doc Console Name ภาษา ที่อยู่เวลาและ ข้อมูลและเวลานะผมถ้าแปลเนาะแต่ว่าเวลาและข้อมูลแล้วกันเนาะจะแปลกลับหลังว่า console แบตเตอรี่นะผม console sound ก็เปิดได้นะ mono กับ นี่ เนาะ ปิดเปิดนู่นนั่น low power USB keyboard นะครับผม change display color zoom นู่นนี่นั่นนะผมก็เปิดได้เนาะ ก็หมดกันแล้วนะผมคงไม่ได้มานั่งเล่นเกมให้ดูนะผมเนาะ แต่ว่า controller มีอะไร ไหมก็ไม่มีนะผม controller มันไม่มีอะไรเลย มันก็ไว้เปลี่ยนได้นะผมอ่ะผมถอดจอมาผมอยากเล่นคนเดียวอ่ะ นี่คือจอหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม มันต้องกดพร้อมกันเนาะแต่ว่าอ่ะ ถ้าอยากเล่นก่อนเนี่ยเล่นได้นะผม ก็ปรับจอยมาได้นะ อันนี้ก็หมวดอัลบั้มนะผมอัลบั้มก็ไม่มีอะไรมากเนาะ Nintendo eShop Nintendo Switch Online ข่าว นู่นนี่นั่นนะผม ก็ไม่มีอะไรอะนะ นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวนะผมคงไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูแบบจริงๆจังเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผม ก็รีวิวกันประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหน้ากันเลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะผมก็นี่คือการพูดคุยกันท้ายคลิปเนาะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพยายามรีบตัดต่อหรือนู่นนี่นั่นเยอะไปหน่อยนะผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปน้อยช่วงนี้ เพราะว่ามันเริ่มหมดไฟตั้งนานแล้วนะผม จริงเดือนที่แล้วผมก็ว่าตั้งใจว่าจะทำคลิปแล้วก็เดือนนี้ด้วยช่วงต้นเดือนนะผมแต่ว่าก็ มีปัญหาเรื่องโควิด-19 เรื่องของ การจะจบการศึกษาหรือนู่นนี่นั่นนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปนะผม ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เนาะ ส่วนคลิปนี้ที่ผมรีบตัดขึ้นมาก็เพราะว่าผมอยากลองนะผม นะจริงจะรีวิวตั้งแต่ อาทิตย์ที่1ของที่ผมได้เครื่องมาเสร็จนะผมแต่ว่าคลิปนี้ก็เนาะ เป็นคลิปที่ผมรีบทำขึ้นมาหน่อยนะผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ แล้วก็ผมได้ทำการลองตัดต่ออะไรใหม่ๆเข้าไปนะผมเพื่อไม่ให้ผมขี้เกียจนะผม ก็จะเห็นนะว่าคลิปนี้ก็รีบตัดนะผมช่วงหลังๆผมก็แทบจะไม่ได้ตัดออกเลยนะครับผมนะผมรีบไปหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมพูดคุยกันท้ายคลิปเนาะคลิปจาก20กว่านาทีตัดเหลือ16นาทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายนะผมในการตัดต่อครั้งนี้นะผม ก็นะก็คงอยากได้ทีมงานเข้ามาช่วยในการตัดต่อนู่นนี่นั่นนะผมเพราะว่าทำคนเดียวก็ไม่ไหวจริงบางทีเพราะว่ามันก็เหนื่อยด้วยแหละนะผมไปครับ